สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับทุกคนวันนี้ผมตั้งใจที่จะตื่นสายนะครับเพราะว่าจะได้เก็บแรงไว้เยอะๆนะครับกำลังจะออกไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านรสดีก๋วยเตี๋ยวเรือครับวันนี้ผมตั้งใจที่อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับแล้วก็อยากจะกินกะเพราเนื้อที่ร้านด้วยนะครับเพราะว่าครั้งก่อนนี่อร่อยมากๆเลยครับสาเหตุที่ผมเลือกเดินทางมาล่วงหน้าสองวันนะครับสำหรับการสอบนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เหนื่อยมากนักนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางด้วยขนส่งมวลชนนะครับก็จะได้ไม่ต้องต่อแถวรอคิวนานมากนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาหาดใหญ่ช่วงนี้นะครับให้เตรียมร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลยครับเกิดอะไรขึ้นที่วงเวียนน้ำพุครับข้างหน้ามีเหมือนมีรถชนกันด้วยครับสำหรับการเตรียมตัวในวันนี้นะครับก็ตั้งใจที่จะออกไปทานมื้อเที่ยงนะครับแล้วก็ซื้ออาหารสำหรับมื้อเย็นนะครับแล้วก็มื้อค่ำทีเดียวไปเลยครับเพราะว่าเอ่อน่าจะอยู่ที่โรงแรมจนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วครับวันนี้ที่หาดใหญ่ขับรถสบายๆครับรถไม่ติดมากครับแต่อากาศข้างนอกนี่ค่อนข้างร้อนนะร้อนมากๆเลยครับตอนนี้ก็จะถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีที่จอดรถให้หรือเปล่านะเพราะว่าปกติแล้วรถจะเต็มมากๆครับวันนี้น่าน่าจะมีพอครับน่าจะพอมีครับให้ให้เราได้จอดได้บ้างครับต้องขอบคุณน้องคนนี้มากๆนะครับที่ช่วยโบกรถให้นะครับน่ารักมากๆเลยครับจอดรถเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันเลยครับวันนี้คนดูไม่เยอะมากครับไม่น่าจะต้องรอนานมากครับเมนูที่อยากจะกินวันนี้ก็มีหลายอย่างเลยครับก็เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเรือครับแล้วก็กะเพราเนื้อครับกะเพราเนื้อนี่ผมตั้งใจสั่งเพื่อกลับมากินที่โรงแรมนะครับแล้วก็มีลอดช่องครับบัวลอยก็อยากกินครับแล้วก็ส่วนบัวลอยนี่น่าจะกินที่นี่ไม่หมดนะครับแล้วก็ค่อยกลับไปกินที่โรงแรมครับรอไม่นานนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเข้ามาเสิร์ฟให้แล้วนะครับอันนี้ผมสั่งเป็นแบบพิเศษนะครับแปดสิบบาทครับไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วผมชอบสั่งข้าวมากินด้วยครับอันนี้เดี๋ยวเราไปโชว์ฝีมือการโรยถั่วงอกกันครับนี่ครับเครื่องปรุงมีอะไรแล้วก็ตักๆไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยชิมทีหลังครับระหว่างที่รอข้าวนะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาตลอดนะครับไม่ขาดสายเลยครับและนี่ครับข้าวเนื้อแดงของผมมาแล้วนะครับน่ากินมากๆเลยครับตอนนี้ก็เป็นขนมหวานที่ผมสั่งมานะครับตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีลอดช่องครับสำหรับทานที่นี่นะครับแล้วก็จะมีบัวลอยนะครับแล้วก็ลอดช่องอีกชุดหนึ่งนะครับไว้สำหรับกลับมาทานที่โรงแรมครับสำหรับอาหารที่นี่ผมก็ว่ามันอร่อยทุกอย่างเลยนะครับทานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อข้าวเนื้อแดงนะครับที่รีวิวใน
มุ่งไปทางทิศตะวันตกไป
TikTok นะครับเขาบอกว่าให้ขับรถเลยร้านรุสดีก๋วยเตี๋ยวเรือนิดนึงก็เจอแล้วครับตอนนี้ผมมาถึงร้านแล้วนะครับพอมาถึงร้านเขาบอกว่าเอ่อข้าวเนื้อแดงสูตรที่รีวิวใน TikTok นะครับตอนนี้ปิดปรับปรุงชั่วคราวครับมีแบบสูตรผัดธรรมดาครับไหนๆมาถึงร้านนะครับก็เอาก็ได้ครับแม่ค้าเห็นว่าเรามาไกลนะครับใจดีแถมไข่มะตูมมาให้เราด้วยฟองหนึ่งครับขอบคุณมากอยากจะกอโรยคอยร้อนครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับนอกจากการอ่านหนังสือแล้วนะครับขอให้พระเจ้านะครับทรงตอบรับพรข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยนะครับอาเมน